ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิก คลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึง ตูดฮอนนะครับบางท่านก็เคยเจออย่างผมบางท่านก็ยังไม่เคยเจอตัวนี้เป็น ไอ้กลวยฮอนเก่านะครับซึ่ง บางท่านก็ มีอยู่บางท่านก็ช่างกิโลทิ้งไปแล้วนะครับ นี่ก็ปัญหาที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับการ หมุน นะครับ เนี่ย ตูดฮอนเนี่ยเข้าไปใน ปากลำโพง ซึ่งทีแรก ผมก็ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่ทีแรกบางทีเราหมุนเนี่ยไม่เข้านะครับหมุนยังไงก็หมุนไม่เข้านะครับ พอหมุนไปแล้วแต่มันเกิดการ แบบบางทีต้องบิด นะครับให้มันเข้าไปนะครับให้ได้นะครับถึงสุดข้างในเนี่ย เราจำเป็นต้องให้มันถึงข้างใน ถึงไม่สุดไอ้นี้เลยนะครับแต่ก็ต้องเข้าไปให้ได้หลายๆเกลียว แต่กรณีที่มันหมุนเข้าไปแล้วมันติด นะครับมันเหมือนปีนเกลียวนะจริงๆแล้ว มันไม่ได้ปีนเกลียวนะครับมันเกลียวมันคือ มิลเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมจะบอกว่า บอกสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ท่านที่รู้แล้วก็ผ่านไป จะบอกว่าเกลียวตัวนี้ กับเกลียวตัวนี้ นะครับ นะเกลียวที่ใส่ที่กลวยนะ มันเป็นเกลียวเดียวกัน แต่คำถามคือ ทำไมมันถึงหมุน ไม่เข้า อย่างตัวนี้ นะครับหมุนไม่เข้า เพราะอะไรครับ เนี่ยมันก็เกลียวเดียวกันนะครับแต่นี่ผม ฝืนเข้าไปแล้วนิดนึงนะครับ ฝืนเข้าไปแล้ว เพราะว่า เกลียวเนี่ย ที่ตัวของ เรียกว่าตูดฮอนเนาะ มันหนากว่า เกลียวไอ้นี้ นะ ซึ่งบางครั้ง เนี่ยมันหมุนไม่เข้านะครับแต่ตอนนี้ผมฝืนเข้าไปแล้วพอใช้วิธีการ นะครับพอตัวนี้ผมจะเอาไว้เป็นตัวเหมือนกลึงเกลียวมัน ให้กลับมาใช้ได้นะครับเนี่ย มันจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ทางที่จริงแล้ว เราผ่า ใช้เลื่อยตัดเหล็กผ่า ให้มันขาดออกจากกันเพื่อที่จะให้เฟืองเกลียวด้านในเนี่ย มันคมนะครับจะได้ขูด ร่องเกลียวตัวนี้ไปในตัว นะครับไม่แปลกนะครับที่มันไม่เข้านะครับเพราะว่าเกลียวตัวเนี้ย มันหนากว่า หนากว่าไอ้ ตูดกลวยตูดฮอน มันก็เลยหมุนเข้าไม่ได้นะฮะแต่ตัวนี้ผมทุบออก มันก็เลยเบี้ยวไปข้างหนึ่ง ของคอนเก่าก็เพื่อที่จะเอามาแก้ปัญหาตรงนี้ ตอนนี้พอเรา เอากระดาษทรายเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนิดนึงนะครับตัวนี้ทำเสร็จไปแล้วนะแต่ลืมทำคลิปไว้ให้ดูนะครับก็เลย ลืมทำคลิปให้ดูก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ กระดาษทราย นะครับอันนี้เบอร์อะไร เบอร์100นะครับ จับที่เกลียวเนี่ย หมุนไปสัก2 รอบ 3 รอบนี่ผมจะจับหลวมๆนะครับเพราะว่าผมกึ่งหมุนไปแล้ว พอหมุนไปแล้วปั๊บ เกลียวตัวเนี้ย มันจะยุบลงไปนะครับ สันของเกลียวเนี่ยเนาะ สันแหลมเนี่ย มันจะยุบลงไป ยุบเสร็จแล้วผมก็ใช้เกลียวตัวเนี้ย ซึ่งมันคือหมายถึงว่า มันจะแน่นนิดนึงเนาะมันก็บังคับเข้าไป พอบังคับเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ค่อยทำไปเงี้ยนะครับแต่ผมแนะนำให้ผ่ามันจะได้กึ่งของมันไปในตัว เมื่อเสร็จแล้ว เราก็เอามาลองกับตัว ที่อยู่ ในปากมันเนี่ยนะครับอ๋อโทษ ตอนนี้คือมันทำเสร็จแล้วแต่ผมเอามา ทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับเพื่อเอาไป ปรับปรุงจะได้ มีวิธีแก้ไขกันนะครับ บางท่านก็เจอนะครับเคยเจอ นะประเภทหมุน นะเข้าไปแล้วแต่เข้าไม่สุดเกลียวนะท้อนะครับบางทีก็หาว่า เกลียวของที่ลำโพงนะครับที่กลวยอ่ะมันเสีย จริงๆไม่ใช่นะครับผมสังเกตหลายเที่ยวแล้ว และทุกครั้งก็จะทำแบบนี้เช่นกันนะเกลียวเนี่ย กับตัวเนี้ย มันเท่ากันอยู่ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นครู <laughs> เป็นครูยังไงเหรอครับ มัน เอาไม่ออกด้วยแล้วพอตอนที่ผมหมุนเข้าไปอ่ะผมปืนเข้าไปแบบสุดๆเลยแต่ยังไม่ได้ถึงสุดเลยนะเห็นรอยตะเข็บไหม เก่า มันหมุนไม่ออกผมก็เลยต้อง ทำการชำแหละออกจากไอ้ อันนี้แล้วมาผ่าพลาสติกออก แล้วก็เอาไฟ ลนให้ร้อนแล้วก็ จุ่มน้ำแช่เอาออกนะมันก็ออกมาแล้วก็เลยใช้ไม่ได้ เอาไว้เป็นตัวกลึงเกลียวตอนนี้ผมถึงมารู้ปัญหาทีหลังนะครับว่า เวลาเราย้าย ตัวถอนตัวนี้ไปใส่กับตัวนั้นบางตัว มันก็ใหญ่กว่า บางตัวมันก็เล็กกว่าอย่างตัวนั้นนะ เนี่ย ตัวนี้เล็ก แต่ตัวเนี้ย ที่เข้าก็ใครไม่ได้เลย คือตัวเนี้ยใหญ่ เกลียวใหญ่กว่าทั้งตัวนี้และทั้งตัวนู้น ฮะทั้งตัวที่อยู่ใน ปากฮอน ตัวนี้ใหญ่ พอลองแล้วอันนี้ก็ไม่เข้าเข้าไปนิดนึง มันจะเข้าไปนิดนึง เหมือนตอนที่ผมลองทำให้ดูแล้ว มันจะเข้าไปเนี่ย นิดนึงซึ่งตัวนี้ เกลียวเล็กกว่าตัวโน้นอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้แก้ที่ตัวนี้ดีกว่านะครับ เนี่ย มันก็จะเข้าไปแล้ว ปกติ เพราะตัวนี้ผมจะเอาไว้เป็นตัวกึ่งให้เกลียวมันใช้ได้เพราะว่าเราเอากระดาษทรายลูบมันไปแล้ว ปลายเกลียวเนี่ยคมมันเนี่ยเสีย หรือว่าเหลี่ยม มันลบลงไปก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ นะครับเหมือนตาบเกลียวใหม่นะ ตาบเกลียวให้มันใหม่ พอตาบไปทีนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาแปรงลวด มาปัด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 เอาผงมันออก จากที่มันเข้าไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ผมก็ทำให้เสร็จแล้ว นะ ได้แล้วนะครับ บางคนบอกเอามันออกแล้วมันจะหลุดไหม เอาประกันนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนอกจากตกจากยอดมะพร้าวกับยอดมะม่วง พังแน่นอนนะครับ ตอนนั้น อันนี้คือเกลียวใช้ได้แล้ว ผมก็จะมีวิธีของผมอีกอย่างหนึ่ง ในการใส่ นะฮะตูดฮอน เคล็ดลับของผมจริงๆจะไม่บอกครับ ใช้จาระบี นะครับเนี่ย ใช้จาระบี ทาเกลียว นิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยิ้มนะครับเดี๋ยวมันไปโดนความร้อนก็ นั่นเองเวลามันหมุนเข้าไปอะ จาระบีเบอร์อะไรมันก็ไม่บอกครับ แต่ว่าไม่ใช่อย่างเหนียวนะครับ เป็นอย่าง เหลวๆนิดนึงครับ ก็กรณี เป็นตูดฮอนเนี่ย แนะนำ คำเตือน อย่าใช้เป็นน้ำมันเครื่องหยอดนะครับ เพราะถ้ามันขึ้นไปโดนแดดนานๆปุ๊บผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะไม่ออกนะครับหมุนไม่ออก นะครับแน่นมาก แต่ถ้าเป็นจาระบี ออกนะครับยังไงก็ออกแน่นอน ปึ๊บ เรียบร้อย ครับก็คลิปนี้นะถ้ามี ประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับให้กับ เครื่องไฟ